เหลืออีก100 เมตร สูงสุด
ไปเลยไปเลย
มินตี้เล่นเกมเด็กผู้หญิงสวยและน่ารักมาก มินตี้อยากจะยิ้มสวยเหมือนกับบอนบอนริบบอนเปียกสอนชายกับชนะพาและสไลเดอร์น้ำทิติภาคกับสุพิชยาและสไลเดอร์น้ำ อยากจะเล่นเกมปิ๊งรักยายจอมป่วนซีเครตจูจู
อ๋อไม่ต้อง
แล้วก็เจียวเพชรอายมณีมหัศจรรย์อธิกรอิงกับชนะพาและสไลเดอร์น้ำ
เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะ
โป๊บน้องเป๋อินดี้
ยังไงเล่า
และลาแพรวา
ให้เขามาช่วยติวเข้มให้โนบิตะนะแบบนี้นะ
ดูน่าสงสารยังไงก็ไม่รู้
ไม่เป็นไรหรอกนะต้องให้เจอของแข็งชาวบ้านถึงจะดีนะ อะไรนะ
เริ่มเลย
หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว
ตายแล้ว
แบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ ตั้งใจจะซ้อมว่ายน้ำกันนะครับ
แต่ใช้หลายวิธีไปหน่อยมันก็เลย
แม่ไม่อยากฟังคำแก้ตัวนะขอโทษด้วยนะ ให้ตายสิ ไม่เป็นไรหรอกนะต้องให้เจอของแข็งชาวบ้านถึงจะดีนะ อะไรนะ
อันนี้สาวที่ว่าไงมันน่าดักคนนักกาเปียก
ตั้งใจจะซ้อมว่ายน้ำกันนะครับ
แต่ใช้หลายวิธีไปหน่อยมันก็เลย
แม่ไม่อยากฟังคำแก้ตัวนะ ไม่เป็นไรหรอกนะต้องให้เจอของแข็งชาวบ้านถึงจะดีนะ อะไรนะ หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว แบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ ตั้งใจจะซ้อมว่ายน้ำกันนะครับ
แต่ใช้หลายวิธีไปหน่อยมันก็เลย
แม่ไม่อยากฟังคำแก้ตัวนะ ไม่เป็นไร
คนนี้มันมิ้นไง
เจอของแข็งชาวบ้านถึงจะดีนะ อะไรนะ แบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ ตั้งใจจะซ้อมว่ายน้ำกันนะครับ
แต่ใช้หลายวิธีไปหน่อยมันก็เลย
แม่ไม่อยากฟังคำแก้ตัวนะ ไม่เป็นไรหรอกนะต้องให้เจอของแข็งชาวบ้านถึงจะดีนะ อะไรนะ จะนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ ตั้งใจจะซ้อมว่ายน้ำกันนะครับ
ไม่ใช่หลายนาทีไปหน่อยมั้งก็เลย
แม่ไม่อยากฟังคำแก้ตัวนะขอโทษด้วยไม่เป็นไรหรอกนะต้องให้เจอของแข็งซะบ้างจะดีนะ ตายแล้ว หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ ตั้งใจจะซ้อมว่ายน้ำกันนะครับ
ไม่ใช่หลายนาทีไปหน่อยมั้งก็เลย
แม่ไม่อยากฟังคำแก้ตัวนะ ไม่เป็นไรหรอกนะต้องให้เจอของแข็งซะบ้างจะดีนะ ตายแล้ว
ระบายสีสาวน้อยน้ำบาเล่สวยและน่ารักมากอาทิกรอินกับชนะภาและสไลเดอร์น้ำ เอเปกกับพรากาลาและสไลเดอร์น้ำ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ ตั้งใจจะซ้อมว่ายน้ำกันนะครับ
อันนี้ไม่ง่าย
ไม่ใช่หลายนาทีไปหน่อยมั้งก็เลย
แม่ไม่อยากฟังคำแก้ตัวนะ ไม่เป็นไรหรอกนะต้องให้เจอของแข็งซะบ้างจะดีนะ ตายแล้ว หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ ตั้งใจจะซ้อมว่ายน้ำกันนะครับ
ไม่ใช่หลายนาทีไปหน่อยมั้งก็เลย
แม่ไม่อยากฟังคำแก้ตัวนะขอโทษแค่โนบิตะนะแบบนี้ละ
ดูน่าสงสารยังไงก็ไม่รู้
ไม่เป็นไรหรอกนะต้องให้เจอของแข็งซะบ้างจะดีนะ ตายแล้ว
ระบายสีบาเล่สวยและน่ารักมาก
ตั้งใจจะซ้อมว่ายน้ำ
หนูรักบาเล่ที่สวยที่สุด
ไม่ใช่หลายนาทีไปหน่อยมั้งก็เลย
แม่เย็บตุ๊กตาบอนบอนริบบอน
ดูน่าสงสารยังไงก็ไม่รู้
หนูรักตุ๊กตาบอนบอนริบบอนที่สวยที่สุด
ต้องให้เจอของแข็งซะบ้างจะดีนะ ตายแล้ว
โป๊กน้องเป็ดอินดี้ ไลล่าแพรวา
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ ตั้งใจจะซ้อมว่ายน้ำกันนะครับ
ไม่ใช่หลายนาทีไปหน่อยมั้งก็เลย
แม่ไม่อยากฟังคำแก้ตัวนะขอโทษด้วยนะ ตายจริงนี่พวกเขานี่แย่จริงๆเลย
ทอมรักแองเจล่า ทอมตกหลุมรักแองเจล่า
ชอบมากเลยขอเลิกทีนี้น่ะถึงน่าจะยังว่ายน้ำไม่เป็นอยู่ดีนะ
ไม่เอาแล้วล่ะ
นี่สอนชายนี้พี่นายไง
ค่ะโดเรมอนตอนชาผจญภัย
สมัยเด็กๆของพ่อไม่ได้เป็นแบบนี้เลยนะ คือการผจญภัย
ฮะผจญภัย
นี่น้องหาการผจญภัยอันไร้ที่สิ้นสุดด้วยการออกไปเล่นข้างนอกยังไงล่ะ
ยุคสมัยนั้นมันเปลี่ยนไปแล้วล่ะครับพ่อ
เปล่าปัญหาอยู่ที่หัวใจ แม้แต่ตอนนี้หัวใจของพ่อยังฝันเห็นการผจญภัยครั้งใหญ่อยู่เลยนะอยากจะออกไปจากวันอันแสนน่าเบื่อเพื่อพบกับการผจญภัยอันยิ่งใหญ่เหลือเกินนะยาฮู
ถ้าอยากไปผจญภัยขนาดนั้นแล้วก็น่าจะให้พ่อเขาได้ไปนะ
มีอุปกรณ์ที่เหมาะอยู่พอดีเลยล่ะ นี่ชาผจญภัย นี่ชา ถ้าดื่มชานี้แล้วออกไปข้างนอกก็จะสามารถผจญภัยครั้งใหญ่ได้เลยล่ะ
พูดจริงเหรอ
นี่ลองจิบชานี่ดูดิมันจะออกฤทธิ์จิบละ5 นาที อ่ะไม่ต้องกังวลหรอกมา ที่แน่ๆสนุกตื่นเต้นแต่ว่าปลอดภัยแน่นอนนะรับรอง
งั้นก็ลองนิดนึงก็แล้วกัน
เอาเลย
จะว่าไปก็พอจินตนาการออกนะ ยังไงซะก็คงจะใจแอนกับสเนโอะวิ่งไล่เอาใช่ไหม
ฮะ
เฮ้ยไม่เอาดีกว่า เฮ้ย โอ๊ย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  เฮ้ยนั่นไงนึกแล้วเชียว
ถ้าบัลเล่สวยๆ
เฮ้ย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 
ผ่านไปแล้ว5 นาทีนี่นะ ไปอยู่ที่ไหนเนี่ยฮะ
โดเรมอ
อ้าวเอ๊ะฮะ
น
เอ้ยฮะ เอ้า
ขึ้นมาแล้วลงไม่ได้อะ
โถ่เอ้ยขึ้นไปอยู่บนนั้นได้ยังไงแล้วเนี่ย
เฮ้ยนั่นไงนึกแล้วเชียว เฮ้ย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 
แล้วก็ถ่ายรูปสอนคาถาและสไลเดอร์น้ำ
ผ่านไปแล้ว 5นาทีนี่นะ ไปอยู่ที่ไหนเนี่ยฮะ
โดเรมอ
อ้าวเอ๊ะฮะ
น
เอ้ยฮะ เอ้า
ขึ้นมาแล้วลงไม่ได้อะ
โถ่เอ้ยขึ้นไปอยู่บนนั้นได้ยังไงแล้วเนี่ย
พ่อครับพ่อจะผจญภัยสุดยอดได้ด้วยนะ
อืม อืม
ฮ่าพวกผมไม่ได้ลองนะครับลองจิบชาดูสิครับนี่
เออเออ โอ้เป็นชาที่อร่อยมากอืมอืมอืมเยี่ยมไปเลยนะ
พ่อครับผมว่าดื่มแต่น้อยดีกว่านะครับพ่อ
แล้วก็ระบายคาถาวิเศษ
นี่กลายเป็นการผจญภัยครั้งใหญ่แน่เลยนะแบบเนี้ย
สอนคาถาพาและสไลเดอร์น้ำ
หาช่วยแล้ว
แบบนั้นสิพ่อกำลังต้องการอยู่เลยอะ
พ่อจ๊ะ เมื่อไหร่พ่อจะไปซ่อมหลังคาที่มันรั่วให้แม่จ๊ะ
เออเออเออ อะไรกัน อืม เฮ้ยอย่างน้อยๆวันหยุดก็อยากจะพักผ่อนสบายๆบ้างนะ
บัลเล่เป็นนางฟ้าที่สวยที่สุด
เออเออ เอออะโอ้
โอ้ยโอ้ย ตักโครมครามเลย
การผจญภัย
ยก
เฮ้ยการผจญภัย
ดูเหมือนจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว
แล้วก็ถ่ายรูป
เอ้ยโอ้โห เฮ้ยตกใจหมดเลยนะนี่
ผู้หญิงแฟชั่นสวยที่สุดนี่เอนิวอลิงพี่สาวเดท
ขอโทษด้วยนะครับขอโทษผมด้วยนะครับโอ้ยโอ้ย
ขอเนื้อไก่200 กรัมด้วยนะจ๊ะ
แล้วก็เล่นเกมจูจูที่สวยที่สุด จูจูเป็นพี่นายหมายเลข16แฟนอยู่บ้านน้ำยวนไง
โอ้จะเจอแบบนี้ด้วยนะโอ้เอาไงดี รีบกลับบ้านดีกว่าโอ้ ไกลเชียว เอ๊ะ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  อะไร นั่น
ห้องของจูจูสวยและน่ารักมาก
ช่วยด้วยโอ้ โอ้โอ้ ไม่ไหวแล้วล่ะเอ๊ะ เอ้ย เนี่ย
สวยมากจ้ะสาวน้อย
โอ้ ไม่ไหวจริงๆเลย อ้าวพ่อคุณโนบิตะนี่นะ ฮะ คุณครู
โนบิตะนะแบบนี้ละ
ดูน่าสงสารยังไงก็ไม่รู้
ไม่เป็นไรหรอกนะต้องให้เจอของแข็งซะบ้างถึงจะดี
เจ้าหญิงจูจูโคตรสวยโคตรน่ารักเหลือเกิน อย่าดูบอลบอลริบบอนง่ายจัง ฮัสปิงแคชทินิปิง สวยมากจ้ะจูจูที่รัก มิกกี้เก่งมากรับรางวัลจากจูจูเป็นพี่นาย หมายเลข16เป็นแฟนอยู่บ้านน้ำยวนไง สวยที่สุดจูจูคนนี้ น่ารักเก่งและน่ารักมาก เธอสวยและน่ารักขนาดนี้ มิตี้อยากดูบอลบอลริบบอนเป็นพายอยู่ห้วยปุ้มนิสอนชายนิชาพาแซ่ย่าง ห้องมุ้งมิ้งสวยและน่ารักมาก ธงผู้หญิง